เครื่องขยายเสียงนะครับ เป็นเครื่องขยายเสียงแบบ power ที่ไม่มีวอลลุ่มเลย สุดยอดจริงๆนะครับ แต่ว่าอาการบอกว่ามันสาหัสนะสาหัส ผมก็ไม่ได้เสียบปลั๊กดู มาดูสาหัสแบบไหนกันนะครับ เปิดเครื่องออกมา ก็เห็นเลย วอลลุ่มมันอยู่ด้านหลัง วงจรมัน <laughs> โอ้ย สุดยอดว่ะ สุดยอดมากนะครับ ก็คงจะต้อง โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย โอ้ สุดยอดมากเลย สาหัสมากเลย โอ้ย หม้อแปลงสีแบม โอ้โห ซีตัวใหญ่ มีซีสองตัว มีไดโอดตัวหนึ่ง ถ้าขยายสองข้างอยู่ครบ โอ้ นะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ น่าจะอยู่อย่างนี้เนาะ และทีนี้ในบอร์ดไดรฟ์นะครับ ก็มีทรานซิสเตอร์พังนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าทรานซิสเตอร์ที่บอร์ดแบบนี้นะครับ สกรีนเบอร์ไว้ที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ ไม่ต้องห่วงเลย โอ้ นี่ครับ แล้วทีนี้ก็ค้นหาจุดเสีย โอ้โห นี่ครับ เห็นมันนี่เห็นไหม โอ้โห ทะลุทะลวงเลยนะครับ สุดยอดมากเลยครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นลายวงจรแบบ DIY นะนี่นะ คักหลายคักหลาย อยู่ไงวะเนี่ย <laughs> นี่ครับ เอ้า ว่ากันไป เดี๋ยวหาทรานซิสเตอร์พวกนี้มาใส่ หา R มาใส่ที่มัน ดำปิดปีอยู่เนี่ย เอ้ย ด้านล่างก็ดำปิดปีเลย คือคักแต่ว่า <laughs> ว่ากันไปนะครับนะ ทีนี้มันก็มีค่าอุปกรณ์ที่มันดำๆอยู่นะครับ โอ้ มีลายวงจรมีอะไรที่ ขาดหายไป โอ้ นะครับนะ ก็คงจะต้องแกะดูอีกหนึ่งข้างนะครับ แกะอีกข้างนั้นนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นการโมนะ โมวงจรนะนี่นะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวแกะดูอีกข้างนะครับ โอ้ นะครับ นี่ก็คือ อีกหนึ่งข้างนะครับ ที่ใช้งานได้อยู่นะครับ ก็เป็นตัวต้านทาน100โอห์มนะครับ ตัวนี้100โอห์มนะครับ โอ้ เห็นแล้วนะครับ เห็นวงจรแล้ว ตัวนี้ไม่ดำนะ โอเคนะ มีการโมเนาะ <coughs> มีการโมเนาะ โอ้ สุดยอดจริงๆเลย โม โอ้ สุดยอดมากเลย แต่ว่าอีกด้านนี้ดำปิดปีเลย เดี๋ยวมาดูด้านที่มันไม่ดำปิดปีนะ อันนี้มันไม่ได้เสียหายนะ ด้านนี้นะ เอามาเปิดดู มาเปิดเบิ้งว่าเถอะไป นี่นะครับ ตามที่ เปิดดูด้านนั้นแล้ว ตัวนี้เป็น100โอห์มนะครับ นี่ โอ้สุดยอดจริงๆเลยเดี๋ยวเอา MOSFET ใส่เอาทรานซิสเตอร์ใส่เอา R ใส่ตรวจดูทรานซิสเตอร์ที่เหลือ เป็นยังไงบ้างนะครับเห็นแล้วนะครับนี่วิธีการแกะดูนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งมีปัญหาอีกด้านหนึ่งดีอยู่ก็แกะดูได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีการ modify มานะ ตัวต้านทานตรงนี้เขาใช้คนละค่ากันนะครับอย่างเช่นตัวนี้33โอห์มตัวนี้ก็มา100โอห์มอะไรอย่างเงี้ยนะมีการตัดต่อลายวงจรนะครับนี่ก็คือการโมนะครับ โอเค จัดไปแล้วทีนี้นะครับก็มาดูช็อตนี้มุมนี้บ้างนะครับ เครื่องขยายเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องขยายที่มีการดัดแปลงนะครับ modify ใหม่นะครับ อันเพิ่นโม่ใหม่ตัวพี่น้อง ตามปกติแล้วบอร์ดนี้มันจะเป็นบอร์ดที่ใช้ MOSFET คู่กันนะเนาะ เบอร์ K เบอร์ J นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นเบอร์ J หมดเลยแต่ก่อนนี้วงจรก็จะเป็นพวก MOSFET ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็โมนะ ก็เป็น MOSFET ตัวเล็กๆแบบนี้แน่ สุดท้ายแล้วก็สุดยอดจริงๆ คือตัวนี้เป็นเบอร์ J ทั้งหมดเลยนะครับทางนู้นก็ J ทางนี้ก็ J นะครับ J352 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเราก็ซื้อมาเป็นคู่เขาขายมาเป็นคู่นะ J กับ K เนี่ยนะครับก็จะใส่ถุงพลาสติกมาแบบนี้มาเป็นคู่ ทีนี้เราก็แกะออกแล้วก็เลือกเอาแต่เฉพาะตัว J นะครับนะ อย่างตัว K 2221 อย่างนี้ก็เลือกมันออก อย่างเช่นเนี่ยเลย J 352 ตัวนี้ก็เอาไว้นี่ประมาณนี้นะครับ การซ่อมก็จะลงทุนสูงหน่อยนึงนะครับ ทำไมลงทุนสูงอ่ะก็ซื้อมาเป็นคู่แล้วก็มาแยกคู่มันออก <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็แทนที่มันจะซื้อได้เป็นคู่มาเอาอย่างเช่นถ้าคู่นี่ก็4คู่แค่นั้นเองนะเนี่ยนะครับก็ซื้อมาแค่4คู่ แต่ว่าเครื่องนี้มันต้องซื้อมา8คู่นะครับเพื่อที่จะได้เบอร์ J 8 ตัวอยากจะซื้อแยกจังเลย <laughs> สำหรับเครื่องนี้นะครับก็นี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะเป็นอย่างนี้แหละ ตอนที่มันอยู่ข้างในมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะพูดถึง แต่ตอนที่มันออกมาข้างนอกนี่โอ้ทำไมมันกองเอเล่แบบนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมาช้าตรงนี้นะเพื่อนๆ ตรงน็อตยึดเนี่ยครับ มันจะต้องเอาน็อต ตัวเมียนี่ใส่เข้าไปข้างในเนี่ย โอ้โหเจาะรูมันไม่ตรงตรงนี้เนาะถ้ามันตรงตรงนี้เราสบายเลยแต่ว่า ก็ด้วยเหตุการณ์นะก็ด้วยเหตุการณ์ของแผ่นวงจรตัวนี้นะครับ ถ้าจะมาเจาะตรงนี้มันก็ไม่ได้นะ MOSFET มันก็อยู่นี่ มันรูมันอยู่ตรงนี้นะแล้วทีนี้ก็ต้องเอาน็อตตัวเมียเนี่ยใส่เข้าไปข้างในเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ยากเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ใส่เข้าไป ไอ้ถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันก็เพราะว่าเนี่ยมันยาวๆมานี่4ตัว มันก็เลยโอ้ยมัน ก็ติดตั้งยากเหมือนกันนะครับมันก็เลยนานหน่อยนะ อุปกรณ์ที่เสียก็คือนี่นะครับ นะครับนะ ตัวนี้ ไดโอด Zener ไดโอดนะครับ เนื้อไดโอดทั้ง2ตัวเลยนะครับมันเป็น Zener ไดโอด10 โวลต์นะครับ R 33 โอห์มก็ไหม้ดำเลย แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็มี R 100 โอห์มนะครับที่เสีย สำหรับในบอร์ดนี้นะครับนี่บอร์ดนี้ดังแล้วนะครับลองแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวต้านทาน R กระเบื้อง8ตัวออกหมดเลย MOSFET ก็เสียหมดทั้ง8ตัว เป็นเบอร์ J ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเบอร์ J หมดเลยนะครับ วงจรมีการโมมานะครับโมใช้เบอร์ J นะครับตัวนี้ โอเคเลยตัวนี้ก็ดังแล้วละ ก็คงจะประกอบเข้าไป แล้วค่อยมาลองเครื่องเสียงอีกมาลองเสียงอีกทีนึง ในส่วนนี้ไม่เป็นไรนะพวกนี้พวกเล็กๆอะไรพวกนี้ไม่เป็นไร IC ไม่เป็นไรเลย ก็ดังที่กล่าวนั่นแหละนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เผื่อเพื่อนอยากจะโมนะครับเพื่อนๆโอเคนะ เพื่อนอยากจะโมนะเนี่ย นี่ก็คือด้านอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นโหมดภาพนิ่งดีกว่านะเผื่อเพื่อนๆอยากจะโมนะครับ โมใช้เบอร์ J นี่ด้านหลังขยายนะครับ ทนแข็งแรงทนทาน รับการกระแทกได้ดีพะนะ คือเครื่องขยายประเภทนี้นะครับเป็น บางคนก็ชอบแบบนี้แหละดีไซน์เก่าเอากล่องเก่ามาทำอย่างเงี้ยโอ้โหคลาสสิกมากนะครับ Power Amp สุดยอดจริงๆ มันเป็นเครื่องขยายที่สุดยอดมากนะครับเนี่ยแต่ก่อนนะครับเพื่อนๆเขาจะไม่ค่อยชอบไอ้เครื่องขยายที่ เขาเรียกอะไรเขาเรียก power amp นะตัวนี้เรียก power amp นะครับเดี๋ยวหมุนหน้ามันมาก่อนเนาะ เนี่ยนะครับก็คือแต่ก่อนนี้เขาจะ นิยมมากเลยครับ ตอนนั้นผมเป็นเด็กตัวเล็กๆตัวเล็กมากเลยตัวผมเนี่ยนะครับ ภาคขยายจะ power amp จะไม่มี volume ก็คือไม่มี volume ก็คือไม่มีจริงๆเลยนะรู volume อะไรก็ไม่มีเลยคือสัญญาณเข้าคือเข้ามาเลยตรงๆเลยนะครับ มันเป็นความเชื่อกันว่าถ้ามี volume แล้วสัญญาณมันจะถูก drop ไว้ นะครับ มีความเชื่อแบบนั้นนะ ก็เลยต่อสัญญาณจากแจ็ค input เข้าไปที่ power amp เลยนะครับ คือมีเท่าไหร่ออกให้หมดเลยนะครับ แต่พักหลังมาก็ไม่ค่อยนิยมนะแบบนั้น พักหลังมาจะมี volume นะครับ แล้วก็มีวงจรพวก bridge พวกอะไรเข้ามาเป็นส่วนเสริมนะครับ รวมไปถึง protect อะไรต่างๆนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นอุ้ยไม่มีเลย หน้าเรียบเท่าไหร่ยิ่งแจ๋วนะครับ หนาเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่ยิ่งสุดยอด ทุกวันนี้ไม่ใช่ก็ต้องบีบลงมาให้มันเหลือประมาณสัก 2U 2U ครึ่งอะไรเงี้ย ถ้าเป็น 4U ก็รู้สึกว่าจะใหญ่โตเกินไป มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนตาม เขาเรียกว่าตามสมัยมันนะตามสมัยมัน ตามยุคป่ะต่อไป คือตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ นานมากแล้วนะนี่นะ โอ้ยดูนะครับบอร์ดใหญ่เลยนะครับ ทุกวันนี้ก็เป็น ไม่ค่อยนิยมแล้วนะครับ ในส่วนของ MOSFET ทุกวันนี้นะครับ ก็เป็นพวกทรานซิสเตอร์นะไบโพล่าทรานซิสเตอร์นะครับ ทุกวันนี้นะ แต่ก่อนนี้นิยมกันมากเลย MOSFET ทำไมต้องนิยม MOSFET เนาะเพื่อนคิดว่าไงครับทำไมต้องนิยม MOSFET มีเหตุผลอะไรไหม ผมก็ไม่รู้สิทีนี้ เพื่อนๆว่าไงครับทำไมต้องเป็น MOSFET เนาะ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ไม่รู้เลยผมเนี่ย เกิดไม่ทัน <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเราค่อยมาคุยกันเรื่อง MOSFET เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ผู้ที่มีความรู้ทางด้าน แอม MOSFET ว่าทำไมต้องเป็น MOSFET โอเคนะครับ ชวีเรื่องทางต้องจากไปครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ